สวัสดีครับวันนี้เรามาแพ็ค ชุดทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟมนะครับแบบน้ำนิ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ อุปกรณ์ต่างๆนะครับในนี้จะมี คีมคีบนะครับไซลิง5 cc แล้วก็เมล็ดพันธุ์นะครับ ทั้งหมด 5 อย่างนี้เราจะ นำมาใส่ในถุงซิปรวมกันนะครับ เพื่อเวลานำมา ลูกค้าเปิดกล่องโฟมมาจะได้ไม่กระจัดกระจายนะครับ อย่างน้อยเมล็ดพันธุ์ที่มันหกหรือมันก็ยังอยู่ในนั้นนะครับ เมื่อได้ทุกอย่างแล้วก็ใส่ถุงซิปต่อมาเรามาเตรียม อุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับ มีถุงหิ้ว แล้วก็ใส่ถาดนะครับ ในนั้นเราจะมีคู่มือสำหรับการปลูกการใส่ปุ๋ยนะครับ มี ถุงดำรองกล่องโฟมนะครับกันน้ำรั่ว มีถ้วย ปลูกแบบใช้ซ้ำนะครับจำนวน 8 ถ้วย มี ฟองน้ำ 96 ก้อน และปุ๋ย AB นะครับ ทุกอย่างเมื่อเรามาใส่รวมกันแล้ว เรามาแพ็คนะครับในกล่องโฟม กล่องโฟมที่เราแถมให้นี้เป็นกล่องโฟมกุ้งนะครับ แบรนด์ก็ขนาดมาตรฐานนะครับ จุน้ำประมาณ 20 ลิตรนะครับ ในกล่อง เราก็จะใช้กระดาษ ห่อผลไม้นะครับ มาซับ ข้างๆนะครับ กันสินค้ามันกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็ สำหรับกล่องฝากล่องเราเจาะรูให้พร้อม 8 รูนะครับสำหรับท่านที่ได้ถ้วยปลูกไป 8 ถ้วย ใบ ตอนเราเพาะกล้านะครับ ต้นกล้าเล็กๆ เราอาจจะเอากล่องโฟมชนิดอื่นมานะครับ มาเจาะรูถี่ๆหน่อย ตอนต้นเล็ก ๆ เราสามารถที่จะ ปลูกได้หลายต้นนะครับ แต่เมื่อเขาโตขึ้นแล้วแนะนำก็ควรจะไม่เกินประมาณนี้นะครับ 8 รูเพราะว่าใบเขาจะกว้าง พวกสลัดนะครับ สลัดแก้ว สลัด red oak green oak cos นะครับที่แถมให้ไป หลังจากนั้นเราก็จะมาซีลนะครับ หลังจาก แพ็คกล่องโฟมแน่นหนาแล้วเราก็มาซีลชั้นนอกอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อกันกระแทก นะครับ สิ่งที่ควรเตรียมนะครับก็คือฉลากแปะ ปะหน้านะครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรลูกค้านะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์ COD ของไปรษณีย์ แล้วเราก็มีฉลากสติ๊กเกอร์ยืนยันว่าเป็นของสวนหลังบ้านนะครับ แปะเข้าไป ที่สำคัญมีกันกระแทกนะครับ เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่อาจจะพลั้งมือลืมนะครับ อย่างน้อยก็เห็นสีแดงๆ เจ้าหน้าที่อาจจะ เบามือให้หน่อยนะครับ จะได้ ไม่เกิดความเสียหาย หลังๆมานี้ไปรษณีย์ส่งดีนะครับ ไม่มีเสียหายให้เลยนะครับ ครับโอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของสวนหลังบ้าน หากมีข้อสงสัยหรืออยากให้แนะนำอะไรก็สามารถ แนะนำเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ ตลอดครับ ขอบคุณครับ